สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำในวันที่ สิบหก นะครับ ไปถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่านะอิทธิพลของดวงดาวการโคจรช่วงนะครับ นี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไร นะเอ่อเพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับ ธรรมชาติของแท้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคล นะครับ แล้วก็บูชารูปเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จ ให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในบ้านของคุณหรือเคหสถานที่ประกอบการก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ในช่วงนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะถ้าใครสนใจจะบูชาก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับ เออ เพราะอาจารย์ก็จะคำนวณเหินดาวให้นะครับ จะบอกดวงดาวโชคลาภให้กับคุณนู่นนี่นั่นนะครับ เออ ท่านใดสนใจดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ดูดวงชะตา ดูฤกษ์ออกรถนะครับ ดูผ่าคลอดเปิดร้านแต่งงาน นะครับ ศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆ แล้วก็ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยนะครับ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ในดวงชะตาอิทธิพลด้านการงานของคุณเนี่ย คุณต้องระวังตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไป การงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับ เออ มีแรงกดดันต่างๆนานา นะ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยดีก็คือวันที่ สิบเจ็ด ด้วย เพราะฉะนั้นระวังปัญหาด้านสุขภาพนะ อาจจะไม่สบายนะครับ มีแรงกดดันต่างๆ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญานิติกรรมธุรกรรมต่างๆ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในดวงชะตานะ หรือมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้ไปทางไกล นะ การงานของคุณก็ต้องรอบคอบให้มากนะครับ ต้องปล่อยวาง อย่าไปเอาเรื่องต่างๆมาใส่ นะ ให้คุณมีความคิดมาก มีความทุกข์กังวลต่างๆนะ แต่ชาวราศีสิงห์บางคนคุณต้องระวังนิดนึงมีคนจับจ้องคุณอยู่นะในเรื่องของงาน นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรมาหรือเปล่านี่ต้องระวังนิดนึงมีคนคอย แอบเพ่งเล็งคุณอยู่เรื่องงาน ส่วนการเงินการทองเนี่ยนะครับ ขอให้คุณตั้งใจและใส่ใจในการติดต่อประสานงานดูแลลูกค้าต่างๆนะครับ คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาเป็นอย่างดี นะ แล้วก็จะมีโชคลาภนะครับ มีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ถ้าใครหวังในเรื่องของบุตรของลูกเนี่ยมีโอกาส ท้องตั้งครรภ์ได้ นะครับจะมีโชคจะมีบุตรนะแล้วก็ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับอาจจะมีอุปสรรคด้านความรักมีคนคอยกีดกันหรืออาจจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะถ้าด้านความรักของคุณในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่อายุมากนะครับเข้ามาเนี่ยนะเป็นคู่เป็นแฟนในช่วงนี้ นะครับแต่ความรักของคุณเนี่ยนะอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์อังคารย้ายเข้ามาเนี่ยเล็งคุณเนี่ยให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับการโต้เถียงนะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดก็ตามอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสมหวังด้านความรักคนสิงห์ให้ขอพรจากพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆโตๆจะสมหวังด้านความรักนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ